สวัสดีครับ KRKRICO ครับซองอันซองแบทบ่อย เอ่ออันวินครับ ชาลิกีครับ วันนี้วันปี เปิดอันวินครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องต่างๆต่างๆครับผม ผมจะมาเล่าเรื่องแต่ดวงวิญญาณทางวิสีครับ ผมจะมาเล่าเรื่องผีนี่เองครับ ผมมาเป็นช่วงอ่าเป็นช่วงวิ่งวันพุธนะครับ เป็นสีสงกรานต์นะฮะ ว่า ผีอ่ะ มันจากในป่า ที่ไม่มี ลม นี่เองครับ ว่ามันเลิกผมอ่ะ มันล้มเองได้ครับ ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำมาตั้งมันใช่ไหมครับ ดูนะผมเอาขวดน้ำมาตั้งตรงนี้ แต่นั้นแล้วก็มันล้ม นะครับเห็นไหมมันล้ม มันล้มไปตรงนี้เลย ขวดน้ำเนี่ยผมตั้งไว้ใช่ไหม ว่าผมจะมาสืบคดีครับผม ผมจะพาไปสืบคดีตรงที่ผมไปออกกำลังกายนะครับ ตอนที่ขนามนะผมขนามที่ออกกำลังกายนะ เดี๋ยวผมจะไปสืบคดีครับผม วันนี้นะครับคือผมวันนี้ผมจะพา วันนี้ผมจะตื่นแต่เช้า ผมจะพาไปสืบคดีหนึ่งครับผม หน้าคนหัวลุกนี่ครับ หน้าอ่า สาวสวยอ่ะ คือเป็น ผมปิดหน้าตรงคางตรงนี้ด้วยเนื้อ แล้วก็มีสายเสื้อขาวกางเกงขาว หน้าซีด ตาขาวจั่วเลยครับ แล้วก็หน้าเละ เหมือนโดนไฟเผาอ่ะ ใช่ ผมบอกว่า ผมผมบอกผีว่า ผีอ่ะมันเป็นคนนะ มันเป็นคนหรือผี ผีนั้นจะเป็นคน ที่รอยหน้าหน้านะมันจะเป็นรอยเผา ทั้งเป็นเลยนะ สิบผมมาสืบคดีว่า ดูไหมว่าผมอยากเป็นนักสืบอีกคดี ของต่างๆของบ้านบ้านร้างที่โดนเผา นี่ครับ ถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้ครับ เป็นเสื้อฮาโลวีนนะครับ นี่เสื้อแบบนี้ สั่งซื้อลิงก์ข้างล่าง เอ่อกาก้าครับผม สี สีเหลืองครับ นี่ เข้าร่วมแก๊งได้แล้วก็มาล่าท้าผีเหมือนเดิม ใช่ครับผม จำได้ไหมที่ผมไปล่าท้าผีเนาะ ตอนแรกเนี่ยผมไปล่าท้าผีมาตอนแรก ตาวังขาเนี่ยผมไม่เจออะไรอิตนาอะไรครับผม ซึ่งว่า รถที่มันล้มเองได้คือน้ำขวดได้ น้ำน้ำโค้ก ที่ผมตั้งไว้ ที่มันล้มเองได้ จู่ๆไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ ที่ผมเคยเห็นขวดมันล้มแต่อิตนาไม่ไม่ลบหลู่อะไรครับแต่ความสมบูรณ์นี่เอง ใช่ ผมเป็นอ่ะ ผมเป็นมังกร เป็นอาศัยของ สวรรค์ ผมเป็นมังกรแดงที่มารับดวงวิญญาณนั่นเองครับ ใช่ นั่นแหละคือสวรรค์ นะครับมังกรที่จะได้รับดวงวิญญาณผีอ่ะ คือสวรรค์ทำความดี นะครับ ซึ่งว่าวันนี้ผมจะตื่นแต่เช้าผมจะไปถ่ายรูปอีกคดีหนึ่ง ชื่อว่าไอ้ป่านี้คือเป็นเป็นป่าอาถรรพ์นั่นเองครับ เป็นป่า อะไรวะ โอ้เขียวแล้ว เป็นป่าจะเป็นเอาประตูบันเนี่ยประตูบันอ่ะเดี๋ยวผมจะเห็นป่าใช่ไหม มันจะเป็นป่าธรรมดาเดี๋ยวผมใต้วางขาเนี่ยดูสาเขียนนะ ผมใต้วางขาใช่ไหมครับ เนี่ยใต้วางขานะลอดมาตรงนี้แล้วผมจะเห็น จะเห็นป่า สติโบสติป่าจะเป็นป่าธรรมดาเนาะนี่เป็นป่าธรรมดานะครับคือเป็นป่า ที่ไม่มีป่าครับผม จะเป็นจะเป็นก้างกิ่งครับจะเป็น ป่าช้าครับผม ใช่ครับป่าช้านี่เองครับ การเลื่อนหลอนนะครับผม การเลื่อนหลอนนั่นเองครับ การสืบคดีนี้ อาคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์ คำเตือนคลิปนี้ยังไม่อยากรับชม น้องๆที่ดูอยู่นะครับ ห้ามไปทำตามเลียนแบบผมในช่องของผมได้ เค เค บิกุนะครับ ช่องอะไรกิจสอนบ่อยๆแรปเปอร์ครับผมแล้วก็ล่าท้าผี ใต้วังคาเนี่ยคำเชื่อตรงประเทศไทย ให้น้องๆห้ามทำตามนะครับแต่ หรือขาหรือหัวอะไรมันจะโผล่มานี่ครับ ให้น้องไปเตรียมอาวุธมา ก็เอาปืนเนี่ย จ่อมันนะผมจ่อที่มีหัวโผล่มาแล้วก็ยิงเลยครับ คำเชื่อตำนานไทย นี่ครับ คลิปนี้จบแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆดูนะ ก็ ติดตามใน YouTube มีเมียมแล้วก็ YouTube ธรรมดาแล้วก็ Facebook ไอ จี ไลน์ TikTok นั่นเองครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลาไปก่อนหลอน KRKRICO อย่างหลอนสวัสดีครับผม